สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันกับร้าน High low กับหัวข้อวิธีการจ้างงานนะครับผมก็มาวิธีการจ้างงานนะครับ หลังจากที่เราเข้า Discord ของ High low เข้ามาแล้วก็จะเห็นหน้าตาเท่านี้เลย แล้วก็วันนี้เรามีผู้ช่วยนะครับ เป็นแอดมินพีทนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะมาช่วยอธิบายกันว่าห้องติดต่อจ้างงานนี้ทำงานยังไงนะครับ
ผมใช่ครับ
ก็ให้เราสังเกตที่ตรงโซนด้านบนนะครับ เป็น category ของ Comma Contact นะครับ ก็เราจะมาสังเกต เข้ามาที่ติดต่อจ้างงานเลยครับผม พอเข้ามาที่หน้าห้องนี้นี่อ่า ก็จะมีตัวอย่างให้เรียบร้อยเลยนะครับ ว่าเราต้องพิมพ์เอ่อดิสของตัวเอง แล้วก็เกณฑ์ที่จ้าง แล้วก็ประเภทเนี่ยว่าจะจ้างรูปแบบไหนนะครับ จะมาซื้อขายมาฟาร์มอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็แล้วก็ใส่ ไอ ดี กับ pass มาให้เรียบร้อยนะครับ ให้เรากดที่ตัว ticket ตัวนี้แล้วก็ใส่ตามตัวอย่างที่ผมบอกเลยปึ๊บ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 อ่ะคราวนี้ใส่เสร็จแล้ว เราก็จะสังเกตว่าจะมีห้องหนึ่งแยกออกมาจากตัวติดต่อจ้างงานนะครับ อยู่ตรงมุมนี้ เราก็กดไปหนึ่งทีนะครับ อ่ะเดี๋ยวเชิญคุณพีทต่อเลยครับ ว่าเราทำงานไงบ้างในห้องนี้
อืมส่วนห้องนี้นะครับตั้งแต่เรากดตั๋วเข้ามาก็คือตอนติดต่อจ้างงานเมื่อเราสร้าง ticket ออกมานะครับก็คือทุกครั้งที่เราสร้างออกมามันเหมือนจะมาสร้างห้องใหม่นะครับแล้วก็ห้องใหม่เนี่ยเหมือนเหมือนว่าทุกคนสามารถใช้ได้นะครับเออส่วนลูกค้าที่กดเข้ามานะครับสามารถติดต่อกับแอดมินได้เลยครับคือแอดมินทุกคนจะเห็นไว้นะครับก็คือทุกครั้งที่มีแอดมินที่ที่เข้ามาครับก็คือจะเห็นเลยครับว่ามีใครเข้ามาบ้างแล้วก็สามารถติดต่อกับแอดมินในช่องนี้ได้เลยครับพิมพ์พูดคุยติดต่ออะไรได้ว่า จะให้ให้เราทำงานแบบไหนจ้างงานยังไงก็สามารถคุยกับแอดมินโดยโดยตรงได้เลยครับ
โอเค แล้วก็พอหลังจากที่เราปิดตัวห้องแชทที่เราคุยกับแอดมินในส่วนเมื่อกี้ไปแล้วนะครับ ก็ถ้าสรุปไปฟังกันสั้นก็คือตัวห้อง ticket เมื่อกี้ที่เราไว้คุยกับแอดมินแล้วก็บอกรายละเอียดไปให้เรียบร้อยเลย ว่าจะให้งานเป็นรูปแบบไหนก็คือตรงช่องแชทนั้นก็คือคุยแบบ Discord ปกตินะครับแอดมินก็จะเห็นหมดว่าเราต้องการงานประเภทแบบไหน ซึ่งพอแอดมินมาตอบแล้วยอมรับงานแล้วนะครับ สุดท้ายให้เรามาเช็ค ตัวงานที่ห้องนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะอัปเดตให้ถ้าเกิดมีคิวลูกค้าที่เราตอบตกลงไปว่าเออเดี๋ยวเราทำงานให้นะครับ ตัวคิวก็จะมาขึ้นอยู่ที่นี่ครับผมทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการติดต่อจ้างงาน ขอบคุณมากครับมาใช้บริการมันเยอะ